สีสันแห่งกองทัพ เศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาแนวทางการดำรงชีวิตที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระราชดำรัสแก่ประชาชนชาวไทยตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2517 โดยมีพื้นฐานมาจากวิถีชีวิตดั้งเดิมของสังคมไทย ซึ่งมุ่งเน้นการรอดพ้นจากภัยและวิกฤตเพื่อความมั่นคงและการพัฒนาอย่างยั่งยืนสีสันแห่งกองทัพวันนี้เราไปชมกิจกรรมโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อของชุมชนบ้านซับตารี ตำบลทุ่งขนาน อำเภอสอยดาว จังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นหมู่บ้านหนึ่งในโครงการการประกวดผลงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกองทัพไทย ภายใต้การสนับสนุนดูแลของศูนย์จัดระบบป้องกันเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดหมู่บ้านซับตารีเป็นหมู่บ้านที่ติดชายแดนประเทศกัมพูชา ราษฎรในหมู่บ้านส่วนใหญ่เป็นคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อพยพมาจากอำเภอเดชอุดม และอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี มีประชากรในหมู่บ้านจำนวน 1,176 คน 375 ครัวเรือน นับถือศาสนาพุทธ แบ่งการปกครองออกเป็น 8 คุ้ม มีผู้กำกับดูแลและคอยประสานงานหัวหน้าครัวเรือนของแต่ละคุ้มและมีคณะกรรมการในการดำเนินกิจกรรมกลุ่มของหมู่บ้าน มีการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของหมู่บ้าน
ครับหมู่บ้านซับตารีนะครับเป็นหมู่บ้านพึ่งตนเองเป็นหมู่บ้านประกอบการอาชีพการเกษตรนะครับทำการเกษตรเป็นหลักเนาะทีนี้การปลูกผักหรือว่าการอยู่แบบพอเพียงนะครับนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงของพระองค์ท่านมาประยุกต์ใช้ในหมู่บ้านนะครับตอนแรกก็ทำกันไม่กี่ครัวเรือนแต่พอทำแล้วได้ผลมันช่วยได้หลายๆอย่างได้หลาย เพิ่มรายได้ลดต้นทุนอะไรอย่างนี้ก็ตอนนี้ก็มีเพิ่มขึ้นเกือบ200ครัวเรือนนะครับก็ถือว่าหมู่บ้านเราประสบความสำเร็จในการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในหมู่บ้านครับผมก็จะเน้นงานฝีมือบ้างนะครับอย่างทอเสื่อหรือว่า อย่าง จากเครื่องจักสานหรือว่าจักสานฝีมือที่ใช้มือนะครับใช้ภูมิปัญญา เป็นเศษขยะอย่างซองกาแฟอย่างนี้นะครับ คุณตาคุณยายก็จะนำมาประยุกต์ใช้นะครับให้ได้ใช้ได้แล้วก็ ใช้ในครัวเรือนบ้างนะครับถ้าเหลือใช้ในครัวเรือนก็จะจำหน่ายนะครับส่งเสริมรายได้กับครัวเรือนแล้วก็จะมีการปลูกผักปลอดสารนะครับ ตามครัวเรือนแล้วก็จะมีเลี้ยงสัตว์บ้างนะครับเป็นบางกลุ่มบางครัวเรือนก็ผลตัวเรามาก็สามารถช่วยครัวเรือนได้เยอะมากนะครับ มีรายได้นะครับครัวเรือนเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยเฉพาะนะครับผักที่เราปลูกนะครับเป็นผักที่ปลอดสาร เรากินแล้วเรามั่นใจว่าเรากินผักที่ไม่มีสารเคมีไม่มีสารพิษนะครับทำให้สุขภาพแข็งแรงดีครับทุกคนในชุมชนครับผม
โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อของชุมชนบ้านซับตารี มีความโดดเด่นในหลาย ๆ ด้าน มีการปลูกฝังความสามัคคีของคนในชุมชน การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม และการพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่องทำให้หมู่บ้านซับตารีสามารถสร้างเศรษฐกิจชุมชนให้เกิดขึ้นบนความต้องการที่แท้จริงของหมู่บ้าน คือความต้องการที่มาจากเหตุผลที่ผ่านเวทีประชาคม ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมกันวางแผน และในส่วนของความพอประมาณ คือการสร้างตรงกับความจำเป็น มีการศึกษาข้อมูลกลุ่มผู้บริโภค และคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของหมู่บ้าน เป็นการสร้างเศรษฐกิจให้เกิดการสร้างรายได้ให้กับชุมชน เพื่อให้มีความมั่งคั่งยั่งยืนตลอดไป
ก็คงจะต้องมีการส่งเสริมและก็ให้ความรู้เกี่ยวกับผู้ที่ อยากจะทำเศรษฐกิจพอเพียงในจุดนี้หรือว่าอยากจะเรียนรู้ในตรงจุดนี้นะครับก็คงจะ ส่งเสริมนะครับทุกครัวเรือนที่อยากเข้าโครงการนี้ครับผมแล้วก็ช่วยกันก็คงต้องขอขอบพระคุณทางกองทัพด้วยนะครับที่ เห็นความสำคัญของหมู่บ้านแล้วก็ มาให้ความรู้หลายๆอย่างแล้วก็มีการส่งเสริมในการปลูกผักปลอดสารด้วยว่านำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของ พระองค์ท่านมาประยุกต์ใช้ในหมู่บ้านของผมครับทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือนก็มีความสุขดีครับ
สีสันแห่งกองทัพวันนี้เราขอชื่นชมพี่น้องราษฎรชุมชนบ้านซับตารี ที่พร้อมใจกันร่วมทำกิจกรรม โครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อ จนประสบความสำเร็จสามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้อย่างเป็นรูปธรรม ดังวิสัยทัศน์ของหมู่บ้านที่ว่า มุ่งมั่นพัฒนาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยี Online Thailand.